มีหลายคนนะครับก็เข้ามาถามว่า Do Kwon เนี่ยติดคุกหรือเปล่าในเรื่องของเชิงกฎหมายนะฉะนั้นอันนี้เป็นความเห็นย้ำนะครับเป็นของ CNBC ฉะนั้น เราต้องไปดูข้อสรุปตรงนี้อีกทีนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชม
ส่วนข้า คือ Coin New Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับวันนี้เรามาติดตามชมเรื่องของคดีความของ Terra หรือ Luna หรือ Do Kwon ด้วยกันเนื่องจากว่าตอนนี้กระแสไวรัลนะครับในโลกของอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีการพูดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ Terra Luna เนี่ยมากที่สุดเลยโดยเฉพาะเรื่องของ Do Kwon นะครับ Do Kwon ควรจะมีโทษขนาดไหนนะครับและโทษควรจะหนักเบาขนาดไหนฉะนั้นวันนี้นะครับก็มีสำนักงานของ CNBC นะครับก็เขาได้มารายงานเอาไว้นะครับแล้วก็มีการรวบรวมจากกูรูต่างๆซึ่งเราก็พอทราบสาเหตุการหลุด peg แล้วใช่ไหมนะครับว่า สาเหตุอะไรนะครับที่ทำให้ Terra เนี่ยเกิดการหลุด peg นะเนื่องจากวาฬนะครับทำการเล่นแร่แปรธาตุต่างๆนะครับเราก็ไปยืมนู่นนะครับเราก็มาทำลายราคาบิตคอยน์ทั้งตลาด spot ทั้งตลาด future จนตัวเองได้กำไร 3-4 ต่อเลยทีเดียว นั้นนี่เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ Luna หรือ Terra ขาดความน่าเชื่อถือจนสภาพคล่องเนี่ยไม่สามารถที่จะรับมือต่อสภาพคล่องได้ และพอมีปัญหาอะไรมานะครับก็ไม่สามารถที่จะชำระสำหรับคนที่เข้าไปฝากไว้ใน pool ของ Terra นะครับที่เป็น UST ได้นะครับดังนั้นเธอทำให้ Terra ต้องแก้ไขนะครับกลับมาให้ Luna เนี่ยมี2เวอร์ชัน Luna Classic กับ Luna 2.0 ซึ่ง Luna 2.0 เนี่ยเป็นอะไรที่คนไม่ค่อยพอใจมากนะครับเหมือนกับเป็นการ เหมือนกับเล่นแร่แปรธาตุเหมือนกันนะครับพยายามที่จะเอาตรงเนี้ยนะครับเอาเงินจากที่ อยู่ในคงคลังของตัวเองที่เป็น Bitcoin ที่ใช้ค้ำประกันกับ UST นะครับเอาออกมาขายแล้วเอามาเปลี่ยนเป็น Luna 2.0 ดังนั้น คนก็เลยไม่พอใจนะครับว่าทำไมต้องทำ Luna เนี่ยทั้ง2ตัวนะครับก็นี่เป็นเหตุที่ทำให้เกิด กระแสไวรัลมากขึ้นนะครับกระแสในการต่อต้านในโลก ของโซเชียลมีเดียใช่ไหมนะครับฉะนั้น ในเรื่องของ CNBC นะครับเขาก็สัมภาษณ์เนี่ยหลักๆเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของทนายเนาะนะครับทนายเนี่ยเขาก็ได้ตรวจสอบนะครับหรือรองอัยการคนนี้นะครับเขาก็ได้ตรวจช่วยนะครับ อัยการสหรัฐนะครับใน เขาเนี่ยชื่อว่า Randall Ellison นะครับ ก็กล่าวใน CNBC นะครับว่าไอ้คดีแบบนี้มันไม่สามารถที่จะเป็นคดีอาญาได้นะครับ เนื่องจากว่ามันต้องไปอยู่ในคดีแพ่ง นะครับ เพราะการฆ่าตัวตายของคนต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของการลงทุนนะครับ แล้วก็ความเสี่ยง นั้นเรื่องพวกนี้มันไม่สามารถที่จะเป็นเรื่องของคดีอาญาได้นะครับ ก็ต้องไปดูกันแต่ละเคสไปดูแต่ละเอกสารนะครับว่าอันไหนจะเกี่ยวข้องกับคดีอาญาได้นะครับ แต่โดยรวมนะครับ การหลุดเพกอะไรพวกนี้เป็นคดีแพ่ง ซึ่งคดีแพ่งเนี้ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เขาบอกว่าเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายต้องมีอยู่แล้ว ซึ่ง รูปแบบการชดใช้ค่าเสียหาย จะเป็นอะไรและรูปแบบไหนต้องให้ศาลนะครับทำการตัดสินว่าจะต้องชำระเงินแบบไหนนะครับ แต่ตอนนี้ ทำให้คนไม่พอใจนะครับ เนื่องจากว่าคนอยากได้เป็นตัวเงิน ไม่ได้อยากให้ Luna 2.0 นะครับ เกิดขึ้น เพราะว่า Do Kwon เนี่ยเอา กองทุนสำรองที่เป็นบิตคอยน์นะครับ มาขายนะ ประมาณ 80,000 กว่าดอลลาร์ไอ้ 80,000 กว่าเหรียญนะครับ 80,000 กว่าซาโตชิหรือ 80,000 กว่าบิตคอยน์นะครับ นั้นก็เอามาขาย นะครับ เราก็เอามาเล่นแร่แปรธาตุเป็น Luna 2.0 ทำให้คนเนี่ยไม่พอใจนะครับ ว่าเอ้ยเขาได้ Luna 2.0 มา แต่เราก็ ย้ำนะครับว่าความจริงอ่ะมันก็เป็นความจริงนะ เนื่องจากว่านักลงทุนนะครับ มันมีอยู่ 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มที่เป็นนักลงทุนทั่วไปอย่างพวกเรา หรือเรียกว่าเม่านะครับ หรือวาฬ แบบ ไม่ใช่เป็นวาฬแบบตัวใหญ่ๆนะครับ ก็อยากจะเล่น Luna Classic มากกว่า แล้วก็อยากได้ที่จะให้ได้เงินคืนมากกว่านะครับ แล้วเขาก็จะเข้าไปเล่น Luna Classic นะครับ แต่ Luna 2.0 เนี่ย มันเกิดมานะครับ เพราะการตัดสินใจจาก Terra ส่วนหนึ่งผมคาดเดานะครับ เป็นวาฬบางตัวเหมือนกัน นะครับ ที่มีความเกี่ยวข้องกับ องค์กรของ Terra นะครับ แล้วก็อยากที่จะเข้ามาปั่น Terra 2.0 นะครับ โดย รูปแบบต่างๆนะครับ ก็ Terra 2.0 กับTerra ที่เป็นระบบดั้งเดิมหรือ Luna Classic Luna 2.0 ก็จะต่างกันนะครับดังนั้น ถ้าเกิดจะเล่นเนี่ยผมแนะนำนะครับว่า Luna Classic เนี่ยควรจะเล่นนะครับ ก็เล่นแบบเหรียญมีมทั่วไปนะครับ ก็ไม่ได้เอาอะไรมากนะครับ ส่วน Luna 2.0 เนี่ยนะครับ ก็ต้องเข้าใจเนาะเป็นเหรียญที่วาฬเล่นนะครับ ฉะนั้น ความผันผวนสูงนะครับ เหรียญนี้ความผันผวนสูง ถ้าตลาดคริปโตกลับมาเนี่ย ผมคิดว่า ไอ้ Luna 2.0 เนี่ยน่าจะไปถึง 50 ดอลเลยนะครับ เราก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่าการพุ่งขึ้นของราคา Bitcoin เนี่ย Luna 2.0 เนี่ยมาแบบนำร่องเลยนะครับงั้น คนที่เล่นใน Luna 2.0 ส่วนใหญ่ทุกคนก็ต้องเข้าใจนะครับว่า มันก็เป็นวาฬนะครับเขาก็เล่นสลับกับ Bitcoin กับ Luna 2.0 อยู่แล้วนะครับดังนั้นก็ต้องเป็นตัวใหญ่เลยนะครับดังนั้น ถ้าเอาความพอใจสำหรับเม่าจริงๆนะครับก็ต้องเป็น Luna Classic แหละนะครับแล้วก็การที่ทาง Terra นะครับได้หรือ Do Kwon ได้ทำ Luna 2.0 มานะครับก็เป็นเครื่องหมายว่าเขาเอาใจวาฬมากกว่าเม่าเอาแหละข้อมูลเนี่ยมีประมาณนี้นะครับเราก็ลองพิจารณาเอาเองละกันนะครับว่า Do Kwon ควรติดคุกไหมหรือว่าควรจะเป็นยังไงนะครับส่วนตัวผมอะคดีแบบนี้ได้แต่ค่าปรับแหละนะครับแต่ไม่ควรจะเอา Luna 2.0 มาแจก AirDrop เนาะนะครับควรจะแจกเป็นเงิน เป็น UST หรืออะไรมากกว่านะครับหรือว่าแสดงจริงใจกับบรรดานักลงทุนด้วยนะครับคืนเป็นเงินให้ขายบิตคอยน์แล้วค่อยๆคืนไปทีละส่วนนะครับเราค่อยๆมาเล่นทีละตัวอันนี้ผมว่าดีกว่าโอเคข้อมูลเนี่ยมีประมาณนี้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็มีหลายช่องทางและช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาที่เพจได้เลยเดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code ให้นะครับเรามีกลุ่ม Luna ด้วยอ่ะเรามี1สปอนเซอร์นะครับชื่อบริษัท MyStar ใครสนใจค่าคอมมิชชั่นต้องมีหน้าร้านมีทีวีอยู่หน้าร้านนะครับแล้วก็คุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นประมาณนั้นแหละโอเคข้อมูลมีประมาณนี้นะครับถ้าคนสนใจก็ทักเข้ามาที่เพจแล้วกันอย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Luna หรือ Terra จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
He's been playing around the cage.
Yeah.
Yeah, pipe the ground.
Okay, and just measure how long
The diameter.
The diameter.
How round it is.
All right, okay, I'll do that now.
Thanks, I'll wait.
All right.
Thanks.